สวัสดีครับ ผมชยุทธ คำคุณที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางศุลกากร กรมศุลกากรในฐานะที่เป็นโฆษกของกรมศุลกากรนะครับ วันนี้จะขออนุญาตมา เรียนชี้แจงทำความเข้าใจสืบเนื่องมาจากกรณีที่มีข่าวหนังสือพิมพ์นะครับหลายฉบับได้ลงข่าวเกี่ยวกับกรณีที่มีการจับกุม ตำรวจระดับผู้กำกับการนะครับซึ่งตามข่าวก็คือเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ขบวนการฟอกรถยนต์ นะครับ แล้วมีการพูดถึงกรมศุลกากรทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ อาจจะมีการที่กรมศุลกากร อาจจะเข้าไปมีส่วนร่วมทั้งในขั้นตอนของการจับกุมนะครับรวมถึงในเรื่องของกระบวนการการประมูลขายรถยนต์ทอดตลาดว่ามีความโปร่งใสหรือเอื้อประโยชน์ให้กับ ขบวนการฟอกรถยนต์ มากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งวันนี้ ผมก็ขออนุญาตที่จะถือโอกาสนี้นะครับมาเรียนชี้แจงทำความเข้าใจใน2ประเด็นดังกล่าวข้างต้น นะครับในส่วนของประเด็นแรกก็คือกรณีของการจับกุมรถยนต์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับกุมรถยนต์โดยหน่วยงานอื่น นะครับตามกฎหมายของ กรมศุลกากรนะครับกำหนดให้ผู้จับกุมจะต้องส่งรถยนต์ของกลางนะครับมาให้กับกรมศุลกากรเพื่อดำเนินการเก็บรักษา นะครับแล้วก็ทำการจำหน่าย นะครับเมื่อคดีสิ้นสุดแล้วก็รถยนต์ตกเป็นของแผ่นดิน นะครับเพราะฉะนั้น จาก ขั้นตอนตามที่ผมได้กล่าวข้างต้นนะครับจะเห็นได้ว่า ในส่วนของการจับกุมนะครับซึ่งอาจจะรวมถึงในเรื่องของการรับแจ้งความ นะครับจากผู้แจ้งเบาะแส นะครับ เป็นขั้นตอนที่ดำเนินการโดยหน่วยงานอื่นนะครับซึ่งไม่ใช่กรมศุลกากร นะครับในส่วนของกรมศุลกากรนะครับเราจะ มุ่งในเรื่องของตัวของกลางเป็นหลักก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมได้มีการนำส่งรถยนต์ของกลางนะครับ ผู้จับกุมก็คือในที่นี้ก็คือหน่วยงานอื่นเป็นผู้จับกุมก็จะต้องมี บันทึกการจับกุมรวมถึงบันทึกการตรวจสอบรถยนต์จาก7หน่วยงานนะครับซึ่งได้แก่ กองพิสูจน์หลักฐานนะครับกองทะเบียนประวัติอาชญากร กองการต่างประเทศ นะครับกรมการค้าต่างประเทศกรมการขนส่งทางบกนะครับตัวแทนจำหน่ายรถยนต์แล้วก็รวมทั้งจากการตรวจสอบจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศของกรมศุลกากร นะครับเพื่อ ที่จะตรวจสอบว่ารถ ของกลางดังกล่าวนั้นไม่ใช่รถยนต์ที่ได้มาจากการโจรกรรม นะครับไม่มีประวัติการแจ้งหายนะครับแล้วก็ไม่มีการขีดค่าขูดลบ เลขเครื่องนะครับหรือเลขตัวถังรถยนต์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ศุลกากรได้ พิจารณาตรวจสอบรถยนต์ของกลางพร้อมกับบันทึกจับกุมและ หนังสือการแจ้งผลจากหน่วยงานต่างๆทั้ง7หน่วยงานดังกล่าวข้างต้นก็จะดำเนินการรับรถเอาไว้นะครับเก็บรักษาต่อไป นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนตรงนี้ นะครับ การจับกุมรวมทั้งการ แจ้งเบาะแสนะครับไม่ได้ดำเนินการโดยกรมศุลกากรนะครับ ในประเด็นที่2ที่ผมอยากจะ ทำความเข้าใจก็คือในเรื่องของการประมูลขายทอดตลาดรถยนต์ นะครับตามกฎหมายของศุลกากรนะครับกำหนดว่า เมื่อคดีสิ้นสุด นะครับและรถยนต์ตกเป็นของแผ่นดินแล้วนะครับก็ให้ทาง กรมศุลกากรสามารถ จำหน่ายรถยนต์ได้ นะครับซึ่งในส่วนของการจำหน่ายรถยนต์ของกลางนะครับก็คือเป็นไปตามแนวทางที่ทางกระทรวงการคลังได้กำหนดเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 นะครับโดยให้ขายรถยนต์ของกลางโดยการขายทอดตลาด นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับการประมูลขายรถยนต์ การประมูลขายทอดตลาดรถยนต์ของกลางของทางกรมศุลกากรนะครับทางเราก็ได้มีการกำหนดมาตรการต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าขั้นตอนของการประมูลขายรถยนต์จะเป็นไปด้วยความโปร่งใส นะครับสาธารณชนสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ แล้วก็ใช้การประมูลการขายทอดตลาดรถยนต์นี้นะครับในการที่จะรักษาผลประโยชน์นะครับเพื่อเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะเสริมสร้างรายได้ให้กับภาครัฐนะครับ แต่จะไม่เอื้อประโยชน์ให้กับขบวนการฟอกรถยนต์หากมีนะครับซึ่งในมาตรการต่างๆที่ทางกรมศุลกากรได้ดำเนินการก็มีหลายส่วนด้วยกันนะครับในส่วนแรกก็คือการที่กรมศุลกากรได้มีการ แต่งตั้งคณะกรรมการจำหน่ายรถยนต์ของกลาง นะครับรวมทั้งมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ ทั้งนี้นะครับการจัดตั้งคณะกรรมการแล้วก็คณะอนุกรรมการดังกล่าวก็เพื่อให้การพิจารณา นะครับจำหน่ายรถยนต์ของกลางและการกำหนดราคานะครับเป็นไปด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งในการที่จะดำเนินการนะครับซึ่งในส่วนของการทำงานของคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการ ดังกล่าวข้างต้นนะครับเมื่อได้มีมติ ชัดเจนแล้วเมื่อได้มีมติออกมาแล้วก็จะได้นำเสนอให้กับทางอธิบดีได้ให้ความเห็นชอบต่อไป นะครับในส่วนที่2นะครับของการ ประมูลขายทอดตลาดรถยนต์นะครับก็คือการที่ทาง กรมศุลกากรได้เปิดกว้างให้กับสาธารณชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะประมูลรถยนต์ที่ตนเองสนใจนะครับเพื่อป้องกันการฮั้วประมูล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใน ปีพ.ศ. 2563 ซึ่งเป็นการประมูลครั้งสุดท้าย ที่กรมศุลกากรดำเนินการเนี่ยเราได้นำเอาระบบนะครับการประมูลทั้งการประมูลด้วยวาจาณสถานที่จัดการประมูลที่กรมศุลกากร แล้วก็ในกรณีที่ผู้สนใจที่จะเข้าร่วมประมูลรถยนต์แต่ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาที่กรมศุลกากรได้นะครับท่านก็สามารถที่จะประมูลรถยนต์คันที่ท่านชอบได้นะครับด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือสามารถประมูลได้ไม่ว่าจะประมูลผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับจากสถานที่ที่ท่าน อยู่โดยจะไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางมาที่กรมศุลกากรนะครับเพราะฉะนั้นระบบที่เราได้ดำเนินการนะครับก็จะช่วยให้ สามารถนะครับประชาชนสามารถที่จะเข้ามาร่วมประมูลได้มากขึ้นนะครับเป็นการตัด ระบบที่อาจจะ มีคนที่ตั้งใจที่จะประมูลหรือการฮั้วประมูลออกไปนะครับ นอกจากนี้นะครับในการ ประมูลขายทอดตลาดรถยนต์ของกลางเราได้มีการประกาศแจ้งให้กับสาธารณชนได้ทราบล่วงหน้านะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 วันนะครับรวมถึงการที่เปิดโอกาสให้กับผู้สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรถก่อนที่จะมีการประมูลด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีการเผยแพร่ข้อมูลในเรื่องของการที่จะประมูลรถยนต์ผ่านสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น สื่อที่เป็นสื่อเดิมนะครับทางหนังสือพิมพ์ทางโทรทัศน์วิทยุหรือสื่อออนไลน์นะครับทางเว็บไซต์ต่างๆซึ่งก็ทำให้ ข้อมูลเหล่านี้สามารถที่จะเข้าถึงในประชาชนหรือกลุ่มต่างๆได้นะครับทั่วประเทศ นอกจากนี้นะครับกรมศุลกากรยังได้มีการ เปิดให้ ภาคเอกชนนะครับหรือบริษัทเอกชนที่เขามีความเป็นมืออาชีพนะครับในการดำเนินการประมูลขายทอดตลาดรถยนต์ได้เข้ามาดำเนินการนะครับทั้งนี้ก็เพื่อ ลดปัญหานะครับในการหรือลดข้อครหาที่อาจจะมองว่าถ้าเกิดว่ากรมศุลกากรประมูลเองนะครับกรมศุลกากรอาจจะเอื้อประโยชน์ให้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในการที่จะมาประมูลรถยนต์นะครับ และนอกจากนี้นะครับในส่วนของการประมูลรถยนต์ตามที่ผมได้กล่าวนะครับ ท่านอาจจะได้ยินนะครับสื่อหรือทางข่าวเนี่ยบอกว่า ในการประมูลรถยนต์นะครับ ขบวนการฟอกรถมักจะเอา ชิ้นส่วนที่สำคัญของรถยนต์บางชิ้นส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล่อง ECU ซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นสมองของรถยนต์นะครับออกไปเพื่อทำให้รถยนต์นั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจคนอื่นเข้ามาแล้วเห็นว่าไม่มีกล่อง ICU ก็จะเป็นการตัดนะครับผู้สนใจรายนั้นออกไปจากการแข่งขันในการประมูลนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับทางกรมศุลกากรก็ได้กำหนดมาตรการว่าในกรณีถ้าเกิดว่ารถยนต์เนี่ยขาดชิ้นส่วนหรือขาดอุปกรณ์สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล่อง ECU นะครับในกรณีในลักษณะนี้เราจะไม่นำเอารถยนต์นะครับออกมาประมูลขายครับเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตที่จะสรุปนะครับว่าในการดำเนินการของกรมศุลกากรนะครับเรายึดหลักของการดำเนินการภายใต้กฎหมายและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับ รวมทั้งในเรื่องของการประมูลขายรถยนต์นะครับ ขายทอดตลาดรถยนต์ของกลาง ขั้นตอนที่เราดำเนินการอยู่นะครับเราก็เชื่อว่าขั้นตอนต่างๆเหล่านี้นะครับเราดำเนินการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้กระบวนการในการที่จะประมูลขายทอดตลาดรถยนต์มีความโปร่งใสนะครับสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับเป็นกลไกหนึ่งนะครับในการที่จะสร้างรายได้นะครับให้กับรัฐบาลแล้วก็รวมทั้งนะครับกำหนดมาตรการต่างๆเพื่อที่จะไม่เอื้อประโยชน์นะครับให้กับกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือขบวนการฟอกรถนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหากปรากฏพบว่าในการประมูลขายทอดตลาดรถยนต์ของกลางที่ผ่านๆมานะครับหากพบว่ามีเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งนะครับ เข้าไปมีส่วนร่วมกับขบวนการฟอกรถนะครับแล้วก็ปรากฏความผิดนะครับเราก็จะพิจารณานะครับดำเนินการ ลงโทษในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในการดำเนินการทางวินัยนะครับในการดำเนินการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ ละเมิดนะครับรวมถึงการดำเนินคดีอาญานะครับอย่างเด็ดขาดต่อไปครับผมขออนุญาตที่จะ จบการนำเสนอข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับในกรณีของ ที่เป็นข่าวในปัจจุบันนะครับในส่วนที่มีการจับกุมโดยหน่วยงานอื่น แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนของการประมูลขายทอดตลาดรถยนต์ของกลางของกรมศุลกากรแต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ